เดินท่องเที่ยวครับผมพี่น้องเดินท่องเที่ยวเตรียมงาน บุญกฐินครับผม วันที่สิบสี่สิบห้าพฤศจิกาเด้อครับพี่น้อง บุญกฐิน บุญกฐินกับบุญกับวัน วันคล้ายวันเกิดคุณแม่ครับผมจัดใส่กันเด้อครับผมปีนี้ วันที่สิบสี่สิบห้าครับผม เดินท่องเที่ยวมาแต่ในบ้านครับผม เดินขึ้นไปทางวัดผมนะครับ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ครับผมสิบสี่สิบห้าพฤศจิกาครับพี่น้อง มาเอาบุญนำกันครับ มาเอาบุญนำกันครับผม บุญกฐิน ปีนี้จัดยิ่งใหญ่อยู่ครับผม เป็นบุญกฐินบุญประจำปีบุญใหญ่ได้อครับผมบุญกฐินนี่ครับผม ปีหนึ่งจัดได้ทีเดียวเท่านั้นครับผมแล้ววัดหนึ่งก็ทอดได้ทีเดียว ครับผมขึ้นนี่คือบุญกฐินครับ เดินท่องเที่ยวครับผมเดินมาตาในบ้านเหมือนนะครับผมพูดนะครับผม เดินขึ้นมาวัดครับ นานี่นายากครับผมผู้ใดก็ได้ยากงานยากเกี่ยวเขาวยากตัดอ้อยปลูกอ้อยกันครับผม ชาวบ้านก็ ผู้ใดว่างก็มาเฮ็ดจังซี่ล่ะครับ เอาจังซี่เลย เอาพายมือตรงๆตั้งตรงๆจังซี่เลยนี่เอาเลย บอกยังว่าออกไป คลิปนี้เป็นของเจ้า
ครับ อีกบ่โดนกา ถึงหน้าประตูโขงกับวัดป่าจันทรมณีภูกระแตของเฮาเนาะครับ เพราะว่า ตั้งแต่สมัยแตะกี้ โน่นนี่ มีแต่กระแตครับเพิ่นก็เลยมา สร้างวัดครับมากันกามีแนวเนรมิต ให้เห็น ครับ เพิ่นก็เลยได้มาเฮ็ดมาสร้าง พระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ อยู่วัดป่าจันทรมณีภูกระแตสมัยตะกี้ครับกระแตหลาย ครับ เพิ่นก็เลย ว่าเป็นวัดป่าจันทรมณีภูกระแตครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กระแตก็ยังอยู่หั้งบ่หลายดอกครับเดี๋ยวนี้ กระแต ครับ นี่เพิ่นก็เฮ็ดรูปกระแตมาหน้าวัด ครับมาตั้งหน้าวัด เป็นสัญลักษณ์ของวัดป่าจันทรมณีภูกระแตของเราเนาะครับเนาะ
คันมีท่งก็ไปน้ำท่งสิล้ำจังงาม เมื่อใดล่ะสปอ
ห่วมวันที่สิบสี่สิบห้าทอด
เจ้ กฐินสิ
ครับ คันอยากได้ตัวดีก็มาเด้อ
จังว่า
<laughs>
จังว่าถามมีแนวงานบ่
บ่บ่บ่มีจักปีดอกแนวงั้น <laughs> ครับวันนี้ก็ มาฮอดแล้วครับหน้าวัดแล้ววัดนี่หน้าประตูโค้งเข้าวัด ป่าของเฮาแล้วครับ อืม
มันอยู่เด้ประตูอยู่เด้ ประตูอยู่ประตูแล่นเด้
เออ
ปล่อยปล่อยเลย เข้าไปในพุ่น
เออ เออดึงเลยดึงไปเลยบาดนี้วิดวิด
ดึงเบิ่งดึงเบิ่ง
เออครับ นี่เป็นหน้าวัดเป็นประตูโค้งครับ ก็จะเห็นลูกกระแต ครับ นั่งอ้ามตาม อืมเข้าหน้าประตูวัดครับเอานะครับทางเข้า วัดป่าจันทรมณีภูกระแต
มื้อนี้ก็วันที่สิบสองแล้วครับพี่น้อง วันที่สิบสองแล้วสิบสามสิบสี่สิบห้าครับผมสิบสี่สิบห้าสองมื้อเด้อครับ โอ้อันนี้เพิ่นเขียนไว้หยัง เพิ่นแต่เทนั่นบ่เพิ่นเอาก้อนหินเรียงไว้ เจ็ด เจ็ดมกราคมบ่สองห้า ห้าสอง นี่ครับผมเรียกงามเลยครับผมพี่น้อง <laughs> ปีบันเทศถนนขึ้นนี่ครับผม ปีหาสิบสอง นี่ครับผม เลขสวยเลขสวยครับ เลขสวยงามเลขสวยงามครับผมพี่น้อง กฐินครับผมวัดป่าจันทมณีภูกระแตครับ ขึ้นตำบลห้วยโจดอำเภอกระนวนขอนแก่นเด้อครับพี่น้อง มาเอาบุญนำกันครับผมวันที่สิบสี่สิบห้า พฤศจิกาก็จะฮอดนี่แหละครับผม นี่คือเดินทุ่งเที่ยวครับผม เดินสวยงามสวยงามครับ ธงทิวธงทิว ถึงบ่ สวยงามสวยงามครับผมใส่ปลายธง ท่องเที่ยวใส่ ท่าเรือนรอบรอบรอบส้มรอบรอบครับผม ผมจะทางเขามาครับผมจากถนน หน้าวัด พุ่นนะครับผมเดินขึ้นไป มันจะเป็นคล้ายๆเนินนะครับผมขึ้นเนินเนี่ยจักน้อยครับผม มือจัดงานแถวนี้บริเวณนี้ครับผมเป็นที่จอดรถ เอาเอาขึ้นเอาตัวนี้เอาขึ้นเลยยินบ่เอาไม้มาต่อยขึ้นสูงๆให้เพราะว่ารถที่เขาจอดนะ หมองนี้เอาขึ้นต้นไม้เลยเปิดทางให้เขาเจ้า มีแนวต่อยบ่ เอาไม้ต่อยเอาไม้ต่อยเอาขึ้นสูงเลยเพราะว่านี่มันเป็นหม่องจอดรถ เป็นหม่องจอดรถ บริเวณรอบวัดครับผม แผงโซลาร์เซลล์สูบน้ำขึ้นไปใส่ครับผม นี่คือหนองประปาวัด น้ำเลิกได้ครับผมพี่น้องน้องนี่ น้ำก็เป็นสิบเมตรพุ่นละครับ น้ำใส่ในวัดครับผมบริเวณวัดใส่ปั๊มโซลาร์เซลล์ ดึงน้ำขึ้นไปใส่ครับผม เขตวัดบริเวณวัดลอยไกลครับผม บริเวณนี้สิมีรถจอดครับผม รถจอดเต็มเลยครับพี่น้อง แถวนี้จอดเต็มเบิดแล้วครับ ฝากประตูวัดไปทั้งผุนครับผมมันก็จะเป็น เป็นลานคือกันครับผม รถจอดเต็มแล้วครับผมยามนั้น เวลาจัดงานมีงานก็สิมีทหาร ทหารจากค่ายเปรมครับผมมา รักษาความปลอดภัยมานี่ซอยครับผม ลัดรถ มาจัดระเบียบ รถซอยกันครับผมชาวบ้านบ่ไหว คือบริเวณมันกว้างแห้งครับ ตำรวจก็ครึ่งหนึ่ง ตำรวจก็เครื่องหนึ่งครับผมแล้วก็นอกเครื่องแบบก็สิมีแหน่ ครับผม จัดงานแต่ละปีเงินบ่น้อยล้านเด้อครับพี่น้อง ปี ยาย่าปีณเดชน์มานั่นโอ้ปีนั้นก็ได้สี่ล้านกว่า เกือบห้าล้านพุ่นนะครับผมเงินกฐิน เป็นที่ท่องเที่ยวนำครับผม เป็นที่ท่องเที่ยวเป็น หม้องปฏิบัติธรรมครับผม วัดใหญ่เติบครับ สร้างไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง มาเที่ยวมาชมนำกันเด้อครับผมมาเอาบุญนำกันครับผมวันที่สิบสี่สิบห้าพฤศจิกา ใกล้จะฮอดถึงนี่แหละครับผมใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะฮอดใกล้จะถึงแล้วครับผม บริเวณวัดครับผม รถจอดเต็มเบิดอะครับผมพี่น้อง มืองาน ครับผม ทุกปี ทุกๆปีเพิ่นจะจัดอยู่ในนี่เลยครับผม อยู่ในหอนี่ครับผม หอพิพิธภัณฑ์ครับผมเพิ่นจะจัดอยู่ในนี่ แต่ว่าปีนี้ กว้างกว้างเติบเลยครับพี่น้อง กว้างเติบ โรงทานก็สิอยู่ประมาณนี้ครับผมอยู่แถวนี้ อยู่ทางนี้ครับผมโซนทางนี้คือโรงโรงทานครับผมมือจัดงาน เข้าไปในซอยนี่แหละครับผมยาวไปพุ่นนะครับ ปีนี้เพิ่นจะจัดอยู่หลังพุ่นนะครับผมหลังใหม่ หลังใหม่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทางพุ่นครับผมอีกครั้งหนึ่ง บ่ได้จัดอยู่หอพิพิธภัณฑ์นะครับผม จัดอยู่หม่อง หม่องใหม่ครับผมเพิ่นสร้างเพิ่งจะเสร็จ ก็บ่ทันได้เสร็จเต็มร้อยหรอกครับ นี่คือหอพิพิธภัณฑ์ครับผม อาคารสามชั้น เข้ามาบริเวณวัดป่าไม้ร่มรื่นดีครับ นี่ครับผมเพิ่นสิจัดอยู่ในในโซนนี่แหละครับ หม้องเฮ็ดใหม่ บ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดดอกครับผมพี่น้อง ไปได้แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ดำดำดำ
นี่ครับผมอยู่ช่วงนี้ ในหอนี่ครับผม ช่างเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ตลอดครับผม กว้างเด้อครับพี่น้องลงไปพู้นอีกโซนหนึ่งครับผม กำลังเตรียมงานครับผมเตรียมการไว้อีกใกล้สิมื้อใกล้สิฮอดมื้อแล้วครับผมเหลืออยู่สองมื้อ ก็ฮอดงานแล้วครับผมวันงานวันที่สิบสี่นี่ครับผมมื้อนี้ก็วันที่สิบสองแล้ว นี่ครับผมเตรียมโต๊ะไว้ บรรยากาศร่มรื่นครับผมในวัด เข้ามา มาโซนทางหลังครับผมโซนทางนี้ที่เป็นเรือนรับรองครับผม เป็นเรือนรับรองพระผู้ใหญ่เพิ่นครับผมพระผู้ใหญ่เพิ่นมาร่วมงานครับผม ที่เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ครับผมพูนนะครับผมลงไปน้ำท่องไร่ พูนนะครับผมอ้อม ลงไปผลไกลเติบอยู่ได้ครับผม นะผมแห่กฐินเพิ่นก็สิแห่อยู่นี่แหละครับผมในบริเวณวัดนี่แหละครับผม นี่คือวัดป่าจันทมณีภูกระแตครับผม ขึ้นอำเภอกระนวนเด้อครับผมพี่น้องตำบลห้วยโจดจังหวัดขอนแก่นครับ พี่น้อง เอฟ ซี มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้แวะเที่ยวแวะชมได้เด้อครับผมพี่น้อง ทำบุญครับ เนื้อที่บริเวณวัดร้อยกว่าไร่พุ่นนะครับผมร้อยเจ็ดสิบกว่าไร่พุ่นนะครับผมเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามไร่กว่าพุ่นนะครับ โซนข้างหลังพุ่นสิเป็นป่าครับผม เป็นป่า เป็นป่าแบบนี้นะครับผมเป็นแบบ ต้นไม้หลายๆร่มรื่นแบบนี้ครับผม คือปีนี้จัดยิ่งใหญ่เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี อยากมาร่วมบุญนำกันก็มาเด้อครับผม วันที่สิบสี่ สิบห้าพฤศจิกาสองมื้อครับผม วันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ไพจิตรเจดีครับผมกับวันทอดกฐินเฮ็ดใส่กันเลยครับผมปีนี้ จัดพร้อมกันจัดยิ่งใหญ่เด้อครับ นี่คือภายในบริเวณวัดครับผมพี่น้อง โอเคครับ ขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม